กรรมเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ฝากผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลี้ลับแฝงข้อคิดคติธรรม คนละไลค์ คนละแชร์ เมื่อใดก็ตามที่กดติดตามก็จะเห็นเรื่องที่อัปเดตในช่องก่อนใครเลย ขอบพระคุณค่ะ
เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าลบหลู่แม่กาลี เป็นเรื่องเล่าจากเจ๊ไก่ สมัยที่แกยังทำงานอยู่ที่ชลบุรีในปี สองห้าหกหนึ่ง เจ๊ไก่โทรมาถามเราว่า หนูหนูทำไงดี มันมีเรื่อง เราก็ถามแกกลับไปว่า เรื่องอะไรเจ๊ เจ๊ไก่เล่ามาว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่ทำงานหยุด เพื่อนที่ทำงานก็เลยชวนกันไปวัดแขก เพราะว่าอยากจะไปบูชาพระพิฆเนศ พอไหว้เทพเสร็จ ก็เดินออกมา จะมีพราหมณ์ยืนอยู่ปากประตูทางออก แจกรูปองค์เทพปางต่างๆ แจกกันทุกคนเลยค่ะ ในก๊วนของเจ๊ไก่ ทุกคนก็รับกันกลับมา แต่มีเพื่อนเจ๊ไก่คนหนึ่ง เอารูปเทพที่ได้มาเนี่ย ไปแปะกำแพงที่อยู่ในห้องเบรก ซึ่งลักษณะการแปะนั้นก็คือสูงกว่าโซฟาที่ตั้งในห้องเบรกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร แกเล่าต่อว่าช่วงเบรกมีพนักงานไปนอนหลับตรงโซฟาตัวนั้น ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรนะ แต่หลังจากเอาภาพไปแปะ ผู้ที่ไปนอนก็เห็นผู้หญิงแขกใส่สาลียืนมอง ผู้หญิงแขกคนนี้มีผ้าปิดหน้าประมาณตรงจมูกเหมือนที่เราเห็นในหนังแขกอะค่ะ แต่ทีเนี้ยพอยืนจ้องคนที่นอน ก็รู้สึกกลัวและตกใจตื่น นอนไม่ได้เลยตั้งแต่มีภาพนี้มาแปะ แล้วก็เกิดความกลัวกันทั้งออฟฟิศ ไม่มีใครกล้าไปแกะรูปนั้นออก ประกอบกับนอนกันตรงนั้นมานาน คือบริเวณโซฟานี้แหละค่ะ ทุกเบรกเลย เพิ่งฝันแบบเนี้ย เพื่อนเจ๊ไก่เองก็เกิดความกลัวเลยไม่รู้จะทำไง ไอ้ครั้นจะเอาภาพเนี้ยแกะแล้วเก็บกลับไปห้องตัวเองที่เป็นหอพักก็กลัว เราถามเจ๊ไก่ไปว่า วางท่านตรงไหน ทำไมท่านบอกว่าเท้าโดน ท่านโกรธมาก บอกความจริงให้หมดนะ ไม่งั้นน่ะก็เตรียมตัวโดนกันเถอะ หมายถึงทั้งก๊วนเจ๊นะ สรุปเพื่อนเจ๊ไก่ก็สารภาพมาตามตรงว่า เอาวางใต้โต๊ะทำงาน ตั้งแต่ได้มา เท้าอะโดน พอนึกได้ก็ย้ายที่ไปแปะตรงกำแพงตามที่เราอธิบายแต่ต้น ซึ่งก็ไม่ได้สูงกว่าเบาะที่คนชอบไปนอนเวลาเบรกสักเท่าไหร่ ท่านโกรธมากจึงมาให้เห็น เราบอกไปว่า ภาพถ่ายที่ส่งมาให้ดูเป็นรูปพระแม่ทุรคา ซึ่งก็คืออีกปางของพระแม่อุมา นั่นเอง แต่ภาพนั้นนะคะ มีบารมีพระแม่กาลีอยู่ในนั้น ซึ่งพระแม่กาลีก็เป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมานั่นเอง เราแนะนำให้แกะภาพออกไปวางบนโต๊ะเจ๊ไก่ก่อน เพราะเจ๊มีพระแม่อุมาคุ้มครองอยู่ ซึ่งถ้าคนที่ศึกษาเกี่ยวกับเทพอินเดียจะรู้ว่าปางหนึ่งของพระแม่อุมาคือปางพระแม่กาลีนั่นเอง ทั้งคู่ก็กลัวกันใหญ่ ถามเราว่าเราจะทำไงดี เราก็บอกไปว่าก็ลบหลู่ใครไม่ลบหลู่ ลบหลู่ปางปราบมารของพระแม่อุมา หรืออีกนามหนึ่งก็คือพระแม่กาลีนั่นเอง เจ๊ไก่เองก็อยากจะช่วยเพื่อน ส่วนเพื่อนเจ๊ไก่ก็กลัวหนักมาก ฝากมาถามเราว่าทิ้งเลยได้ไหมภาพ เราก็บอกทิ้งสิ เดี๋ยวก็รู้ ลบหลู่แทนที่จะขอขมา ดันจะแกะภาพไปทิ้งซะนี่ เขาก็เลยกลัวมาก ไม่กล้าที่จะแกะภาพ ไม่กล้าที่จะเอากลับห้องตัวเอง ขอให้เจ๊ไก่ช่วย เราเองไม่อยากให้บารมีท่านมัวหมองเพียงเพราะโกรธคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะ จึงบอกให้เพื่อนของเจ๊ไก่ไหว้ท่าน และอธิษฐานขอขมาท่านก่อนสิ่งอื่นใด และให้เจ๊ไก่พาไปทำบุญที่วัดไทยก็ได้ โดยให้เพื่อนเจ๊ไก่ไปด้วย เพื่อทำสังฆทานและขอขมากรรม เมื่อพระรับสังฆทานและของที่ถวายให้กล่าวขออโหสิกรรมกับท่านเสีย เท้าที่โดนท่านไปนั้นลูกขอกราบอโหสิกรรม ส่วนภาพที่มีบารมีปางพระแม่กาลีอยู่ ให้พี่เอากลับบ้านอย่าทิ้ง ท่านเป็นแม่ของพระพิฆเนศ แม้เป็นปางปราบมาร ท่านจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ หลังเจ๊ไก่กลับจากทำบุญ เราให้เจ๊ไก่จุดธูปสิบหกดอกหน้าบ้าน บอกพระแม่อุมาที่อยู่ก่อนให้รับทราบ ว่าจะนำปางพระแม่ทุรคา แต่มีบารมีของพระแม่กาลีเข้าบ้าน และจุดธูปห้าดอกเพื่อบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนอัญเชิญท่านเข้าบ้าน เพื่อให้รับรู้โดยทั่วกัน และให้วางภาพนี้ที่หิ้งเดียวกันกับพระแม่อุมารูปเดิม ซึ่งอยู่ด้านขวาต่ำกว่าหิ้งพระ เจ๊ไก่ถามเราว่าท่านจะปกป้องบ้านพี่ใช่ไหม ก็เลยบอกเจ๊ไก่ไปว่าให้พี่ขอพรท่านแล้วกัน บ้านพี่อ่ะก็สวดมนต์อยู่แล้ว แม่กาลีบารมีท่านจะมากล้นและเมตตาพี่ในยามที่พี่มีภัยเอง เราถามต่อว่า เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นอะไรเพิ่ม พี่เช่าอะไรมาอีก ทำไมเหมือนเห็นพระพิฆเนศด้วย สององค์นะ ไม่ใช่องค์เดียว พี่บอกว่าก็เช่ามาจากวัดแขกแหละ แต่เป็นสร้อยแขน เราก็บอกว่าไม่ใช่ มีอีกองค์หนึ่ง แต่พี่วางไม่ถูกที่ ท่านน่ะบอกให้เจ๊เอาสร้อยพระพิฆเนศที่เช่ามาอันล่าสุด ไปคล้องแขนองค์ท่าน ที่เป็นรูปปั้นหรือรูปภาพที่มีอยู่เดิมในบ้านเจ๊ ที่บอกเพราะให้เจ๊ไก่แก้ไขให้ถูกต้อง เนื่องจากรับท่านเข้ามาแล้ว ด้วยการบูชาเข้ามาปกปักรักษาตัวเอง เพราะส่วนตัวเราเองอ่ะไม่ได้แนะนำให้เช่าพระ หรือเช่าวัตถุมงคลอะไรที่มาเก็บไว้เกินพอดี หากแต่เรื่องนี้ที่ต้องช่วยเพราะบารมีท่านแสดงให้เห็นว่า ภาพขณะเจ๊ไก่เล่า ซึ่งเพื่อนเจ๊ทำเรื่องไม่สมควร ถ้าไม่ขอขมา ก็อาจจะมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น เพราะได้มาแต่ไม่ดูแล พอเดือดร้อนขอเทพปกปักรักษา เอะอะขอ แต่ไม่เคยให้ก่อน ถ้ามองในแง่ของมนุษย์โลกเนาะ ถ้าเราจะขอให้ใครทำอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เราควรจะให้เขาก่อนเพื่อให้เขารู้สึกว่า เออ เราให้เขานะ แล้ววันหนึ่งเขาก็อยากจะปกปักรักษาเราเอง เช่นเดียวกันค่ะ เคสนี้คือ อุทิศบุญให้เทพก่อน เมื่อใดก็ตามที่อยากให้ท่านมาปกปักรักษา วันหน้าเดือดร้อนเมื่อขอ ท่านก็จะยินดีที่จะปกปักรักษา นั่นเอง ส่วนตัวเราเองค่ะ เป็นคนหนึ่งไม่ชอบพระ มีพระน้อยมาก ไม่เน้นวัตถุ เพราะเราเองเนี่ยมีพระรัตนตรัยเป็นสรณะอยู่ในใจ มีบารมีอาจารย์คุ้มหัว วัตถุมงคลมีเยอะไป ถ้าดูแลไม่ดี หิ้งพระ หิ้งเทพ ฝุ่นเกาะ ชีวิตก็จะหม่นหมองตามฝุ่นที่เกาะ มีน้อยเพื่อเตือนใจให้ทำความดี ดูแลทำความสะอาดให้ทั่วถึง ไม่ได้เช่าตามกระแสว่าที่ใดดังที่ใดดี ต่อให้บอกว่ามีจะร่ำรวย ถ้าไม่ทำงานรอโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะช่วย เว้นแต่บุญเก่าที่ทำมาหนุนนำ ที่กล้าพูดเพราะพระพุทธเจ้าท่านยังสอนว่า อย่าเชื่อสิ่งที่เราสอน เธอลองปฏิบัติดูให้รู้แจ้งด้วยตัวเอง จำไม่ได้ว่าเป็นพระไตรปิฎกเรื่องใดนะคะ เพราะคุณเดียตอนบวชเคยอ่านพระไตรปิฎกแล้วเล่าให้เราฟัง เรื่องเล่าตอนนี้จบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ